สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันต่อนะครับกับล้อแฟชั่นตัวนี้นะตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นอีกหนึ่งลายนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่นิยม นะครับกันในตอนนี้นะครับตัวนี้จะเป็นล้องาน เอ็น เค นะครับงาน เอ็น เค นะเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับถ้าล้อแท้เนี่ยนะครับจะเป็นของเล นะครับ Engineering นะครับมันจะเป็นล้อฟอร์สนะครับซึ่งล้อฟอร์สเห็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลายกน้ำหนักมันเบานะนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงานเทียบนะครับมันก็จะมีหลายเกรดหลายงานแต่มันไม่ใช่ล้อฟอร์สมันจะต่างกันที่ความแข็งแรงแค่นั้นนะครับตัวนี้เป็นงาน เอ็น เค นะครับล้อตรงนี้เห็นไหมครับที่ก้านที่เขาเรียกกันว่าหยอดแดงนะครับก็คือมันจะเป็นเลเซอร์นะครับแล้วก็ร่องตัวนี้เป็นสีแดงนะครับรายละเอียดตามขอบนะครับก็มีให้เห็นนะครับสวยงามมันจะต่างกับงานที่เป็นงานเกรดล่างๆนะครับที่แบบบางล้อผมเคยเห็นเลยนะอันนี้พูดกันตรงๆคือเอาหน้าตามาเดียวรายละเอียดไม่มีเลย นะครับคือราคาไม่แพงแน่ๆอย่างนั้นนะครับถ้าท่านไปดูล้อแท้ล้อต้นตำรับเลยนะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับของโวกนะครับเลเอนจิเนียนะครับก็คือนั่นแหละล้อแท้ในนั้นเลยนะครับล้อโฟมฟองอ่าไม่ใช่ล้อโฟมล้อฟอสนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะ นะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับ <coughs> มีบอกอยู่ ตรงไหนเอ่ย นะครับตรงนี้นะครับอ่าเป็นล้อขอบ สิบแปด
สิบ กว้างเก้า
นะครับกว้างเก้า นะครับตัวนี้นะนะครับก็มีแค่นี้นะครับรายละเอียดอย่างอื่นไม่มี นะครับอย่างที่ผมบอก นะครับ อ่าก็คือว่าถ้าเป็นล้อ เทียบเนี่ยรายละเอียดมันอาจจะไม่ได้เต็มนะครับเห็นไหมครับที่ก้านตัวนี้เขาก็เขียนฟอสนะครับถ้าเป็นล้อแท้มันจะเป็นล้อฟอสที่ผมบอก นะครับแต่ว่าล้อตัวนี้ถ้าเทียบกับล้อแท้ล้อแท้อาจจะอยู่ประมาณหลักแสนอันนี้ก็อยู่ถูกกว่ากันประมาณสักสิบเท่า นะครับโดยประมาณนะครับถ้าไม่ได้ซีเรียสนะครับเรื่อง performance นะครับหรือไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักล้อมากนะนะครับงบประมาณไม่เยอะก็เอาล้อพวกนี้ไปใส่ได้อย่างน้อยก็จะดีกว่างานบางตัวนะครับที่แบบได้หน้าตาเดียวแต่มันไม่แข็งแรง นะครับก็ทั้งชุดนะครับจะประกบพร้อมยางเราก็มีนะครับล้อเปล่าเราก็ขายสนใจแบบไหนทักไลน์มาได้นะครับหน้าร้านเราก็เป็นสีขาวแดงนะพอดีก็ถึงเวลาปิดร้านแล้วนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสอง บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ